สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มโอจะมาแนะนำครีมที่ส้มโอใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ชื่อครีมว่า Eat Me ละกุนะคะ เป็น เจ้าของแบรนด์เนี่ยจะเป็น เพียวเพียวอาสยามนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยใช้มาตอนนี้กล่องที่สามแล้ว ก็โอเคอะค่ะ มันทำมันช่วยให้ ริ้วรอยจากสิวตอนที่ส้มโอเป็นสิวเยอะเนี่ย มันช่วยให้ริ้วรอยจางลง แล้วก็ช่วยเหมือนว่าเพิ่มน้ำให้ผิวเนี่ยค่ะทำให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ อยากจะบอกว่าเนื้อครีมหอมมากนะคะ ส้มโอเป็นคนที่แพ้ง่าย ทีนี้เนี่ยเราใช้ดูแล้ว ไม่ไม่มีอาการแพ้นะคะ ก็คือใช้ได้สำหรับคนที่ใคร คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนผิวแพ้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะอีมิรากุ ด้านหลังก็จะเป็น ค่ะ ก็สามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ส้มโอเลยนะคะ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีทั่วประเทศเลย ใครที่อยากได้นะคะ หรือเพื่อนคนไหนที่อยากจะลอง ใช้ครีมตัวนี้ดูนะคะ การันตีว่าไม่แพ้แน่นอนนะคะ บ๊ายบาย